ครับลูกค้า ครับ แม่ลูกค้าโทรมาอีกแล้วนะ ครับครับผมเอ้ย ปิดก่อน ครับลูกค้าครับโอ้เอาได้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  อ๋ออ๋อทำเลยเหรอโอ้โอ้รับโอเคครับรับเดี๋ยวดูคิวให้นะครับ อ่าเดี๋ยวถึงคิวใกล้ถึงคิวเดี๋ยวโทรบอกอีกทีเนาะนะครับผม โอ้โห ลูกค้าโทรมาครับท่านผู้ชมครับไม่ลูกค้าแบบ คือ อย่างที่บอกไปว่าถ้าเราทำงานดีเนี่ย คือเราไม่ต้องวิ่งหางานครับเดี๋ยวงานจะมาหาเราเอง นะครับผมนะคืองานเราเยอะมากครับท่านผู้ชมครับนะ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมไปอยู่ใน construction simulator นะวันนี้ทำอะไรดีครับผม คือตอนแรกผมว่าจะรับงานตรงนี้แล้วมันผมคิดว่ามันใหญ่เกินไปอ่ะท่านผู้ชมมันมันใหญ่เกินไปปะ หรือว่าเราจะรับงานเล็กๆไปก่อนแล้วค่อยมารับงานใหญ่กันอีกทีหรือว่าจะล่องานใหญ่เลย เพราะว่างานใหญ่เราเพิ่งจบไปนะโอ้โหงานเล็กมึงก็ไม่มีเลยเนาะ เอา ในเมื่อ งานใหญ่งานเล็กรับไม่ได้ ก็จัดงานนี้ไปซะเลย อันนี้คือสภาพลานจอดรถครับเดี๋ยวต้องเคลียร์รถออกให้หมดก่อนนะครับทุกคนครับนะ เดี๋ยวเราจะไปย้ายเจ้าแคทมานะครับทุกคนครับอ่าตอนนี้รถลากเราอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปย้ายเจ้าแคทมานะครับตอนนี้งานที่เราจะรับอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ครับแล้วก็แคทเราอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมโอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าย้ายไม่ไกลครับท่านผู้ชมย้ายไม่ไกลย้ายไม่ไกล อ่าวะเดี๋ยววับเฮ้ย ไม่อยากว้าป่ะอยากขึ้นสะพานอ่ะ ขึ้นสะพานลอยว่ะเอาเอาสักหน่อยนะมันต้องว้าป่ะท่านผู้ชมมันไกลเกินเดี๋ยวมันจะกินเวลาสักหน่อยนึง มันกิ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 นเบ้อเดี๋ยวมันจะกินเวลา เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปที่ บริเวณ เอ่อที่ที่แคทอยู่นะครับ แคทอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นสะพานลอยเลย โอ้โหจอยแม่งลวนจัดๆเลยว่ะ มันมันมันลวนไม่หายเลยครับจอยไอ้จอยจอย control แมคโครนะ มันลวนไม่หายเลยครับทุกคนไม่ไม่เคยหายแม้แต่วันเดียวครับทุกคน ผมพูดเลยตั้งแต่ซื้อมาครับ ลวนทุกวันครับผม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 พูดได้ตรงนี้เลยครับโอ้เราตรงไปทางนี้ก็ได้ป่ะ ผมพูดได้ตรงนี้ครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มันประกันสามปีครับทุกคนประกันสามปีหรือสองปีนี่แหละผมไม่แน่ใจ เสียส่งเคลมได้ที่ อ่าบริษัท Logitech นะครับ แต่ว่ามันรวนครับมันรวน มันไม่ได้เสียแต่มันรวนครับผมเคยส่ง ส่งไปครั้งหนึ่งแล้ว อ่าปุ่มคันโยกไอ้จอยเนี่ย ที่เราใช้นิ้วโป้งโยกอ่ะมันเสียครับกดไม่กดกดกดไม่ได้ กดแล้วไม่ทำงานครับผม ผมก็เลยส่งไปเคลมซะไอ้บ้า สรุปไม่ส่งอันใหม่มาให้จริงๆครับเปลี่ยนอันใหม่จริงๆแต่มันต้องมีเขาเรียกว่ามีใบเสร็จนะครับต้องมีใบเสร็จ ว่าเราเราซื้อวันไหนอะไรเงี้ยเออเขาจะดูว่าเราซื้อวันไหนมันประกันสามปีนะครับท่านผู้ชม ประกันสามปี นะครับผม ก็ผมก็ส่งไปแม่งซะประมาณ น่าจะหนึ่งอาทิตย์นี่แหละ แม่งส่งกลับมาไอ้เหี้ยกูตกใจหมด ฮะไม่ได้ไปจริงๆ เกือบหนึ่งอาทิตย์นะเราต้องใช้จอยตัวนี้ไปก่อนเนาะเกือบหนึ่งอาทิตย์นะมันรวน มันรวนจริงๆครับทุกคน มันรวนแบบรวนทุกวันจริงๆครับ เดี๋ยวถ้าอันนี้พังนะผมจะซื้อ อ่าอัน น่าจะอันแบบหลัก หลายหลายพันสักหน่อยนะ ถ้านี้ผมไม่เอาแล้วอันเนี้ยผมไม่ซื้อแล้วอีกแล้วน่าจะซื้อแบบหลายๆพันไปเลย สองข้างหมื่นไปอย่างเงี้ยนี่ <laughs> เล่นใหญ่เกินเฮ้ยมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้สะพานที่เราทำเนี่ยมันดีจริงๆ ตอนแรกไม่มีสะพานข้ามนะเดี๋ยวนี้มีแล้ว เดี๋ยวแคทมาก่อน งานตรงนี้ยังไม่ทำนะครับ มันจะเป็นเหมือนเหมือนแบบ เหมือนบ้านคนรวยอ่ะ เรายังไม่ทำนะครับ โอ้โหเราดูมีเส้นแบ่งงานด้วยนะครับ มีเส้นแบ่งงานให้อย่างดีนะตรงนี้ก็งานถนนก็มาแล้วนะแต่ว่าผมยังไม่รับ ยังยังไม่ทำครับเดี๋ยว เจ ซี บี มาเดี๋ยวค่อยทำ <laughs> เจ ซี บี มาเดี๋ยวค่อยทำนะครับเนี่ยเห็นไหมมันรวนนะเนี่ยเห็นไหม มันบังคับเองเนี่ย แม่งไอ้บ้าแม่งรวนจัดๆเลย เอาแล้วขับไม่ได้อีกซะด้วยโอ้โหอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้เอาละมาแล้วเรื่องอื่นช่างมันครับเดี๋ยวเอาเรื่องของเราก่อนไปท่านผู้ชม แหมจริงๆเลยเชียว เอาเฮ้ยถอยหลังดิ บุกกี้มันใหญ่จริงเว้ย แม่ได้ขับ อ่าขับเอ่อใน เกมฟาร์มแล้วมาขับใน construct กัน feeling มันต่างกันจริงๆว่ะเอาไปชนเขาอีกลูกพี่ feeling แม่งต่างกันจริงครับท่านผู้ชม ในนี้แม่ง มันจะได้ feeling คนละแบบอ่ะในนี้มันก็สมจริงนะขับแบบสมจริงแต่ว่าข้อเสียเลยคือมันมันไม่โยกครับมันไม่โยก เอ่อ ไม่โยกไม่เด้ง รถอ่ะมันมันมันจะไปโยกเหมือนในเกมฟาร์มครับทุกคนเกมฟาร์มยี่สิบสอง แต่ว่าในการ control ในการบังคับมันโคตรดีเลยนะ ยอมรับเลยโคตรดีครับตามมือเป๊ะๆแล้วก็เร็วด้วย โอ้โหดูอย่างเร็วเลยอะ ยังเร็วยังเร็วท่านผู้ชมยังเร็วเลย โอเคป่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเจ้าแคทได้ออกงานเสมอ ไปกันเลยไปกันเลย ไปกันเลย อ่าเราจะไปตรงนี้นะครับ โอ้ยจะเป็น ขับไม่หมุนลวน ลวนลวน ลวนจัดเลย ลวนลวนจริง ขออนุญาตขับคีย์บอร์ดแล้วกันนะเวลาขับรถนะแม่งลวนจริงครับ ขับจอยเป็นลวนครับผม มาแล้วครับ โอ้โหสวัสดีครับ โอ้ยไปลืมเลี้ยวอุ้ยเกือบไปแล้วไปแล้วครับผมวันนี้งานห้าล้านครับท่านผู้ชมครับ ห้าล้านครับผม เอาเชือกกดผิดโอ้โหนึกว่าโอ้โห เล่น <laughs> สโนเล่นเกมฟาร์มไม่ไม่เหมือนกันสักเกม อุ้ย เช็ดโดนสี่สิบบาทไอ้บ้าแม่งมึงก็ถ่ายแรงเกินตกใจหมด ถ่ายเบาๆหน่อยก็ได้แอบถ่ายก็ได้ ไปดิไปเขียวแล้วเนี่ย เนื้อโจ นี่เป็นไง ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรครับเจ้าแคทต้องออกงานครับผม ถึงแล้วดีกว่า ปิดถนนครับปิดถนน เดี๋ยวเราต้องไปเราต้องไปฝั่งนู้นครับเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ได้จะมองด้านข้าง เอ้าไอ้ที่มึนอะไรวะเนี่ยผมไม่ได้จะมองด้านข้าง คือเราต้องเคลียร์รถออกก่อนอะท่านผู้ชม ถึงแล้วโอ้โหไม่ว่าจะเป็นงานอะไรต้อง เป็นเจ้าแคทก็ต้องได้ออกอ่ะอันนี้ยังยังไม่กดรับงานนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่างานเป็นยังไงครับโอ้โหเมือง เมืองทั้งเมืองโอ้โหดูตึกดิ อันนี้คือต้นตึกนะครับอันนี้คือปลายตึก โอ้โหนี่ครับงานของเราอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหรถอย่างเยอะเลยท่านผู้ชม แต่พอเรารับงานแล้วมันก็งานน่าจะหายนะครับ มา เอามึงมาวาร์ปอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย โอ้ คุณผู้ชมจำภาพนี้ไว้ดีๆนะครับ จำภาพที่ ก่อนที่จะรับงานไว้ดีๆนะครับ อ่าจำภาพไว้นะจำภาพไว้นะ อี พี ที่หนึ่งครับผมจำภาพไว้นะครับ จำไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวเรามารับงานกันนะครับผมไปครับ งานนี้มาตรงรูปถนนครับแล้วก็เจนี้เรายังไม่ได้ทำเลยเนี่ยคนอื่นคนอื่นแม่งเราทำไปสองสามรอบแล้วไหนนะ โอ้โหคนอื่นเขาเราทำไปเยอะแล้ว โอ้โหมาเดี๋ยวเจนี้เดี๋ยวน้อยใจครับผมเดี๋ยวเจน้อยใจ งานที่สูงที่สุดครับผมในราคาห้าล้านนะทุกท่านผู้ชมครับ ราคาห้าล้านเก้าครับเกือบหกล้านยึดแค่ระดับไฮนะครับ คืออาจจะต้องมีการทำนอกรอบกันบ้างอ่ะโอเคกดรับไป ตึงดึงตึง โอ้โห ดูงานแรกแม่งสี่ล้านอ่ะท่านผู้ชม ราคาสี่ล้านอ่ะรถเกรดรถเครนโอ้โหแม่งราคาสี่ล้านอ่ะอันแรกคือราคาสี่ล้านที่เหลือแบบสี่แสนสองแสนแสนกว่าบาท โอ้โหโล่งเลย ฮะอ๋อมันต้องเอาเอาไอ้หัวดำมาก่อนโอ้โหตอนแรกเป็นลานจอดรถแม่งตอนนี้เป็นลานโล่งแล้ว อ่าเป็นเอ้าอ๋อ โอเคเขาตอนนี้เอาผ้าใบมาลงแล้วนะ มึงให้กูทำอะไรวะน่ะ พื้นแตกเอาไว้เอาทำไมอ่ะ คือถ้าทำงานในเมืองก็ต้องอย่างนี้แหละท่านผู้ชมมันต้อง
Hello and welcome to this turbulent city.
หวัดดีนายโอเคหวัดดีครับเจ๊ โอ้ ไถ ไถ ไถปรับหน้าดินโอ้จากนั้นก็ยกโอ้โหงานง่ายมาก คือพี่จะให้ผมไถทำไมวะเนี่ยเฮ้ยผมว่ามันต้องไถลึกแน่นอนเลยหรือเปล่าวะ ไม่น่าลึกถ้าลึกต้องเป็นรถขุดเนาะ อ่างานแรกคืองานไถครับโอ้โหงานไถก็ อู้สี่ล้านเลยเหรอลูกพี่อ๋อผมว่าน่าจะแบบ งานแบบหนักจัดๆเลยนะเนี่ยมา เรามาทำงานกันดีกว่าครับผม มีงานก็ต้องทำงานอ่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ลงงานใหญ่แล้วครับนะก็อยู่กับ งานตัวนี้อีกน่าจะเป็นอาทิตย์เหมือนกันเนาะท่านผู้ชมนะ น่าจะเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับ ก็ หน้างานนี้เราย้ายค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับไปค่อนข้างที่จะนานเลยแหละเอา อ๋อยังไม่นี่เหรอ ยังไม่ปลดล็อกเหรอ มา งานก็ เอ่อหน้างานเราย้ายไปเยอะแล้วครับท่านผู้ชมทั้งในเมืองทั้งในป่าทั้งในภูเขา แค่นี้จิ๊บจิ๊บนะ แค่นี้บอกเลยว่าจิ๊บจิ๊บครับผมไป ลงเทรลเลอร์กัน เว้ย ตรงนี้จะไม่มีรถมาวิ่งเลยนะครับทุกคน จะไม่มีรถมาวิ่งกวนใจเราเลย มาดูกันว่ามันขุดสูงเอ่อขุดลึกขนาดไหนนะครับ ไม่ลึกนี่หว่าโอ้โหตื้นๆเองนี่หว่า โอ้โหแม่งอย่างตื้นเลยอ่ะ คุณดูคิดว่าดันเอาแบบนี้กับกับใช้รถไถอันไหนมันดีกว่า อันไหนอันไหนอันไหนมันจะเร็วกว่ากันอะ หรือว่าขูดเอามันเร็วกว่าวะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังโอ้ยังไม่หนึ่งเลยวะ เฮ้ยหนึ่งแล้วเว้ย โอ้โหบ้าจริง โอ้ย อือหือสุดยอดว่ะ งานมันใหญ่จริงๆครับทุกคนต้องยอมรับว่างานนี้เป็นงานที่ใหญ่แล้วก็ราคาสูงมากๆครับ แล้วก็ผมเลือกเป็นระดับ high ด้วยนะผมไม่ได้เลือกเป็นระดับ medium หรือ low นะผม high ทุกงานนะ เดี๋ยวดูรถขุดไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูรถรถไถแล้วกันเนาะ เป็นงานลอกนาเลยด้วย โอ้ยเดี๋ยวปิดวิดีโอเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมเป็นงานลอกนาเลยนะเนี่ยโอ้โหนานนะผมบอกเลยว่าหลายเดือนนะครับ เออเป็นอาทิตย์นู่นแหละดูดิ <laughs> ผืนอย่างใหญ่อ่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวทำอันนี้เสร็จก็ต้องได้ไปยกน่าจะแผ่นปูนตรงนี้ออกนะครับผม โอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ